สกอตแม็กทอมิเนเล่นดีมากตัวนี้ key man วันนี้เลย แต่อีกตัวหนึ่งที่ผมว่าแม็กทอมิเนผมว่าเจ๋งแล้วนะ แต่ผมให้คนนี้เลย ถ้าเป็น man of the match ของผมนะ ผมให้ทีเรลมาลาเซีย มีใครเห็นด้วยกด เก้า ใครไม่เห็นด้วยกด หนึ่ง แล้วกัน แม็กทอมิเนนี่ใกล้เคียงนะ แต่ผมให้มาลาเซีย มาลาเซียนี่แม่งแบบ ทุกจังหวะ มึงปิดซาร่าทุกจังหวะเลย ไปไม่ได้เลยซาร่า มึงตามติดเป็นสัมภเวสีจริงๆอ่ะ คือซาร่าจบแมตช์นี้แม่งต้องไปทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรทีเรลมาลาเซียเลิกตามอ่ะ โอ้โหแบบ มึงปิดตลอด กูนึกว่าเปาโลมอรินี่ไปตากแดดเยอะผิวดำเลย คือแบบสุดตีน mark โคตรดี กันทุกจังหวะ แถมแม่งวิ่งสู้ฟัดทุกจังหวะจริงๆ บอลจะอะไรมาแม่งเข้าตลอดวิ่งสุดแรง ไปเคลียร์บอลไปบังบอลเรียกฟาวล์ครบนะครับ ครบเครื่องจริง support เพื่อนดีเช็คล้ำหน้าโอเค ครบเลยวันนี้ผมว่ามาลาเซียวันนี้ ราคาขึ้นน่ะวันนี้